สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงกวา channel ด้วยค่ะมื้อนี้แตงก็จะมาสอนวิธีสานกระติบข้าวนะคะ โดยการใส่ไหลนะคะมื้อนี้สอนสานไหลขั้นตอนเริ่มแรก แต่ว่าแตงก็เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วนะคะ คลิปขั้นตอนเริ่มแรกของไหลนะคะเฮ็ดจั่งใดรับชมได้เลยค่ะ ขั้นตอนเริ่มแรกเราก็ต้องเตรียมน้ำใส่แก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ผ้าเศษเก่าๆก็ได้ค่ะ เพื่อจะเอามาใส่ซับไหลนะคะ เช็ดไหลในตอนที่เราสานค่ะ เตรียมไหลมาสองเส้นแม่นบ่คะ ให้เราม้วนค่ะ ม้วนเป็นวงกลมนะคะ สอดมาแนวนี้ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้แล้ว อันนี้ไหลบ่ได้สอยไว้นะคะ เราสอยให้เบิ่งในตอนนี้เลยจ้ะ เราอยากได้เส้นใหญ่เส้นน้อยก็แล้วแต่เราเด้อจ้ะ อันนี้จะเอาเส้นพอดีนะคะ ก็ใส่เข็มสอยไหลเลยจ้ะ สอยไหลมาแล้วเราก็สิเอาผ้าที่เราจุ่มน้ำไว้นี่นะคะ มาซับไหล หีดไปเลย แบบนี้นะคะ ไหลเราจั่งบ่ขาด พอเราเฮ็ดไว้จั่งซี้เนาะค่ะ เราจับมาแบบนี้ แล้วให้เราเอาไหลลงข้างล่าง แบบนี้นะคะ แล้วก็พันไปรอบหนึ่ง เดี๋ยวเด้อค่ะ อันนี้มันจะรูใหญ่เกินไป อันรูใหญ่มันจะเป็นไส้ใหญ่เกินไปค่ะ ให้เราเฮ็ดรูน้อยลง ก็ดึงเข้าไป มันก็จะได้รูน้อยลง ส่ำนี้นะคะ มันจั่งพอดี เวลาเราสอดมันจั่งเต็มรูไว เราพันแบบนี้ค่ะ พันแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราจะยังบ่ทันได้ใส่เข็มค่ะ เราก็สอดลงรูนี้นะจ๊ะ แบบนี้ค่ะ พันไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเต็มวง เราก็พันไปเลย พันไปใกล้จะเต็มรูแล้วแม่นบ่คะ เราก็พันอีกรอบค่ะ สอดจนกว่าจะเต็มรูนี่นะคะ ถ้ามันเริ่มสอดยากแล้ว เราก็ใส่เข็มค่ะ เราก็สอดลงรูเดิมนี่ล่ะค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนเริ่มแรกของการสานกระติบข้าวเหนียวของไหลนะคะ ประคับประคองเพิ่นไปนำเนาะค่ะ จับท่าไปนำ ถ้าสมมุติว่าไหลเรามันเริ่มแห้งนะคะ เอาผ้าซับน้ำ ฮีดไปอีกค่ะ มันสิขาดนะคะ คันเราบ่มีน้ำนำ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ให้เราเพิ่มไส้ค่ะ ไส้นี้แล้วแต่เราจะกำหนดนะคะว่าต้องการจักไส้ค่ะ ถ้าใส่ไส้หลายติบข้าวมันก็จะเป็นไส้ใหญ่ มันก็จะดูบ่สวย ถ้าเราใส่ไส้น้อยมันก็จะสวยกว่ากันนะคะ ให้เราสอดเข้าไปตรงรูนี้เลยจ้า พอสอดเข้าไปแล้ว ให้เราพันไหลมารอบหนึ่ง แบบนี้แล้วก็หักไส้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็สอดลงรูเก่าอีกนะคะ จนกว่าจะเต็ม ก็พันรอบหนึ่ง แล้วก็สอดลง พันหนึ่งรอบ แล้วก็สอดลงจ้า แบบนี้นะคะ หักไส้งอไปนำค่ะ อันนี้แตงจะเพิ่มไส้แล้วนะคะ เราใส่ไปจักอันแล้ว หนึ่ง สอง สาม สามอันนะคะ ให้เราจำไว้นำค่ะ ว่าเราใส่จักอัน เพราะว่าต่อไปเวลาเราสานไปเรื่อยๆ แล้วเราเพิ่มไส้ เราสิได้รู้ว่าเราใส่ไปจักอัน ไส้กระติบข้าวก็จั่งบ่ใหญ่ แล้วก็เพื่อความสวยงามนะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ วิธีเพิ่มไส้ แล้วก็พันคือเก่าเรา ขออภัยนะคะ ตำกล้องโทรศัพท์ จะกระตุกกระติกจักหน่อย นี่ล่ะค่ะ ประคับประคองไปนำเพื่อความสวยงามนะคะ ต่อมานะคะ เราเพิ่มไส้จนว่าเต็มรูเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่คะ ให้เราสอดพันรอบหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาลงรูนี้เลยค่ะ รูนี้เลยนะคะ แล้วก็เบิ่งข้างหลังนำ เราจั่งบ่ไปจิ้มไหลอยู่ข้างหลังค่ะ มันจะมีรูเพิ่นอยู่แล้ว แม่นบ่ แตงจิ้มไหลขาดก็บ่เป็นหยังค่ะ อันนี้เราสานใส่กันเองนะคะ ก็สอดรูนี้ไปเรื่อยๆ เลยค่ะ นี่ล่ะค่ะวิธีเริ่มต้นของติบข้าว กว่าจะเป็นกระติบข้าวนะคะ จั่งว่าลางเที่ยก็บ่กล้าขายค่ะ เพราะว่ามันสานกว่าจะได้นะคะ ย้านพี่น้องว่าแพง มันเป็นงานฝีมือใส่ทีละเส้นนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนตัดไหลมาตาก ถ้าเราบ่เป็นตาเฮ็ด เราก็เพิ่มไส้นะคะ เอ๊ย เพิ่มการสานเรานี่จิ้มไปเลย เพิ่มรูค่ะ ถ้าเราบ่เป็นตาสานเนาะ เราอย่าปล่อยให้ไหลแห้งนะคะ มันจะเฮ็ดยาก ช่วงนี้กำลังเข้าหน้าหนาว ลมแรงค่ะ ก็เลยไหลสิอยากแห้งไว แบบนี้ค่ะ เราก็สานจนกว่าจะเป็นขนาด อันนี้เป็นฐานพื้นฐานขั้นตอนเริ่มแรกค่ะ ก้นของกระติบข้าวนะคะ เราจะเอา 5 นิ้ว 6 นิ้วก็แล้วแต่เราค่ะ นี่ล่ะค่ะ เราก็สานไปเรื่อยๆ ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเฮ็ดวิธีขั้นตอนหักขึ้นของกระติบข้าวนะคะ สานไปเลยค่ะ อันนี้แตงจะบ่หยังนะคะ เพราะว่าแตงจะสานไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่ล่ะค่ะ ขั้นตอนเริ่มแรกของการสานกระติบข้าวนะคะ ฝากเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ช่องแตงกวา Channel ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ